จะเป็นอย่างไร เมื่อคุณจ้างตัวตลกมา entertain งานวันเกิด เรื่องราวจะเป็นอย่างไร งั้นเราลองมาฟังกันครับ ผมชื่อเก่งครับ ตอนนั้นเรากำลังจะจัดงานวันเกิดครบรอบ เจ็ด ขวบของน้องไมค์หลานสาวของผม ผมตกลงกันว่าจะจ้างตัวตลกมา entertain เด็กๆ ที่มาร่วมงานวันเกิด จึงได้บริษัทรับงานที่หนึ่งในจังหวัดกรุงเทพ เมื่อถึงเวลาเริ่มงาน เขาไม่ได้มาพร้อมกับเสียงแตรหรือการกระโดดโลดเต้น เขาแค่มายืนนิ่ง ๆ อยู่ตรงหน้างาน สวมชุดจัมป์สูทลายจุดสีซีดๆที่ดูหลวมๆ รองเท้าบูทที่ดูเก่า และที่แย่ที่สุดคือใบหน้านั้น มันไม่ใช่การแต่งหน้าที่ดูเป็นมิตรเลยสักนิด เอ่อ คุณครับ เข้ามาได้เลยครับ เด็กๆรออยู่ ผมตะโกนเรียก พยายามสลัดความรู้สึกไม่สบายใจออกไป ตัวตลกไม่ตอบ เขาแค่ค่อยๆ หันหัวมาทางผมช้าๆ อย่างกะหุ่นยนต์ แล้วเริ่มเดินเข้ามาในสนามหญ้าด้วยท่าทางเก้งก้าง ตลอดหนึ่งชั่วโมงต่อมาบรรยากาศในงานเริ่มแปลกประหลาด ตัวตลกคนนี้ไม่พูดเลยสักคำ เขาไม่เล่นมุกตลก ไม่มีการแสดงมายากล สิ่งที่เขาทำคือการบิดลูกโป่งเป็นรูปต่างๆ ให้เด็กเท่านั้น เขาบิดมันเป็นรูปทรงบิดเบี้ยวที่ดูไม่ออกว่าเป็นตัวอะไร แล้วยื่นให้เด็กๆทีละคนด้วยความเงียบ เด็กๆที่ตอนแรกตื่นเต้น เริ่มถอยห่างทีละคนสองคน น้องไมค์เจ้าของวันเกิดถึงกับร้องไห้จ้าเมื่อเขาพยายามยื่นลูกโป่งให้กับน้องไมค์เก่งไปดูหน่อยสิน้าว่ามันแปลกๆแล้วนะน้าสาวกระซิบกับผมด้วยสีหน้ากังวล ทำไมเขาไม่ entertain เด็กๆเลย เอาแต่จ้อง เมื่อเด็กๆเลิกสนใจเขา ตัวตลกก็ไม่ได้พยายามเรียกร้องความสนใจ แต่เขากลับไปยืนพิงต้นมะม่วงที่มุมสวน และเริ่มจ้อง และคนที่เขาจ้องคือผม ไม่ว่าผมจะเดินไปเสิร์ฟน้ำ เติมขนม หรือคุยกับญาติๆ ผมจะรู้สึกได้ถึงสายตาคู่นั้นที่มองมาที่ผม รอยแต่งหน้าสีขาว มันเป็นสายตาที่ว่างเปล่า ไร้อารมณ์ แต่กลับทิ่มแทงอย่างรุนแรง ผมพยายามจ้องกลับเผื่อเขาจะหลบตา แต่ไม่เลย เขายังคงยืนนิ่ง แสยะยิ้มสีแดงกว้างถึงใบหู ส่งมาให้ผมคนเดียว เมื่อถึงเวลาตัดเค้ก ขณะที่ทุกคนกำลังร้องเพลง Happy Birthday ผมหันไปมองที่ต้นมะม่วง เขาหายไปแล้ว <sighs> ผมถอนหายใจอย่างโล่งอก คิดว่าเขาคงรู้ตัวว่าทำงานไม่คุ้มเงินแล้วชิ่งหนีไป แต่แล้ว เก่งมาถ่ายรูปรวมกันเร็วน้าสาวเรียก ผมเดินไปรวมกลุ่มกับญาติๆที่หน้า backdrop ถ่ายรูป ช่างภาพในวินาทีที่แสงแฟลชดับลง ผมเห็นเงาสะท้อนในกระจกหน้าต่างบ้านที่อยู่ด้านหลังพวกเรา ตัวตลกคนนั้นไม่ได้หนีไปไหน เขายืนอยู่ข้างหลังผมประชิดตัว จนผมแทบจะได้กลิ่นอับชื้นจากชุดเก่าๆของเขา ใบหน้าขาวโพลนโผล่ข้ามไหล่ผมมา รอยยิ้มสีแดงนั้นฉีกกว้างยิ่งกว่าเดิม ราวกับจะกระซิบที่ข้างหู ผมสะดุ้งสุดตัวและหันขวับไปมองด้านหลัง มันกลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงความว่างเปล่าและลมเย็นๆที่พัดผ่านไป เมื่องานเลิกแล้วแขกทยอยกลับกันหมด ผมยังช่วยน้าเก็บของ ผมสงสัยผมเลยถามไปว่า น้าครับ ตกลงน้าจ้างตัวตลกเจ้านั้นมาจากบริษัทไหนครับ โคตรหลอนเลย ผมถาม อดไม่ได้ที่จะระบายความรู้สึก น้าสาวทำหน้าฉงน คิ้วขมวดเข้าหากัน เดี๋ยวนะเก่ง น้ากำลังจะถามเราอยู่พอดี ถามอะไรครับ เมื่อกี้ตอนห้าโมงเย็นบริษัทตัวตลกที่น้าดีลไว้เขาโทรมาขอโทษ บอกว่าคนแสดงเกิดอุบัติเหตุระหว่างเดินทางมาที่นี่ ส่วนบริษัทเขาเลยโอนเงินมัดจำคืนมาให้หมดเลย ผมยืนตัวแข็งทื่อ จานกระดาษในมือร่วงลงพื้น อ้าว แล้วคนที่มาแสดงเมื่อกี้นี้ล่ะครับ ที่ยืนอยู่มุมสวนตั้งนาน น้าส่ายหน้าช้าๆ สีหน้าเริ่มซีดพอๆกับผม น้าก็นึกว่าเพื่อนเราหรือใครสักคนจ้างมาเซอร์ไพรส์ แต่น้าไม่ได้ดีสานะ ความเงียบเข้าปกคลุมสวนหลังบ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงเพลง ถ้าไม่มีใครจ้างเขามา แล้วสิ่งที่ยืนจ้องผมตลอดทั้งบ่าย ด้วยรอยยิ้มฉีกถึงใบหูภายใต้ใบหน้าขาวโพลนนั่น คือใคร คืนนั้นผมนอนไม่หลับ ผมเปิดไฟทุกดวงในห้องนอน แต่ทุกครั้งที่ผมหลับตาลง ผมจำภาพรอยยิ้มสีแดงนั้นชัดเจน และความรู้สึกเหมือนมีลมหายใจ กลิ่นเหม็นอับรสต้นคอได้เป็นอย่างดี